มาที่ซีรีส์สุดเข้มข้นแห่งปีนะคะ อย่าง Remember จำจนตายค่ะ กับอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญอย่างปกป้องนะคะ ที่ได้กุมความลับของชัชวินเอาไว้ค่ะ ทวีความพีคขึ้นทุก อี พี เลยค่ะสำหรับซีรีส์ Remember จำจนตายที่สะท้อนกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายในสังคม และอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นกุญแจสำคัญของเรื่องอย่างปกป้องนำแสดงโดยรอน ภัทรภณ สมุนมือขวาที่คอยตามเช็ดตามล้างให้กับชัชวิน และยังกุมความลับและความชั่วร้ายของอาริยกรุ๊ปไว้อีกด้วย
ครับสำหรับตัวละครปกป้องในเรื่องนะครับก็จะเป็นผู้ช่วยเป็นเลขาของชัชวินหรือว่าพี่ไนกี้อะครับมีความคิดที่มันถูกต้องนะพอมาอยู่กับชัชวินเนี่ยก็เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นเบี้ยเขาอะอยู่ใต้ล่างเขาแล้วก็ชัชวินเนี่ยทำเรื่องราวอะไรไว้บ้างเราจะรู้ทุกเรื่องเลยก็ท้าทายความสามารถอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีความเป็นเพื่อนแต่มันก็จะถูกกดอยากทำเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยมันมันมีหลายด้านที่มันที่มันต้องนำเสนอออกมาอะไรเงี้ยครับผมพัฒนาการของตัวละครของตัวชัชวินมันจะไปถึงจุดไหนมันมีจุดที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกันแล้วก็มันจะมีจุดพลิกผันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับผม
จุดจบของอริยกรุ๊ปและชัชวินจะสิ้นสุดลงยังไง ต้องรอดูกันแบบสดๆ ทางหน้าจอพร้อมกัน ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะคะ